การปราบยาเสพติดเนี่ยนะต้องปราบเจ้าหน้าที่ก่อนไอ้สีเทาเนี่ยโหเยอะมาก โหเนี่ยไปลงหน้าหนึ่งเลยตายแล้วกำลังถูกจับเลยผมอะหน้าใสเลยถูกจับ
เฮียเงินมาอยู่ตรงไหนเฮียเงินพร้อมหรือเปล่า
ราคาของเรืออัวต้องรู้เกกก่อนว่าเกกมันดีหรือไม่ดีถ้าเกกไม่ดีอัวไม่เอา
จับทีนึงเอาผลงานแต่เวลาขนของจริงๆคุณภาพดีๆปล่อย
ไอเนี่ยมันมีของเยอะชุดเหนือยังเอาไม่ได้เลยถ้ามันไม่เจ๋งจริงไงมันอยู่ไม่ได้หรอกไอการสะกดรอยติดตามอะไรมันรู้หมดอะ
แสดงว่าพี่โชคก็ต้องเนียนมากนะเพราะว่านี่เขาก็ตำรวจ
ต่างคนต่างมีไหวพริบสู้กันอย่างนี้ดีกว่า
เหรียญหล่อเจ้าสัวรวยเหนือดวงปลุกเสกเดียวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหากจะกล่าวถึงพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณที่โดดเด่นด้านเงินทองโชคลาภและค้าขายจนได้รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยก็ต้องยกให้เหรียญเจ้าสัวโดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นปฐมบทกำเนิดของเหรียญเจ้าสัวได้แก่หลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วซึ่งเดิมทีเหรียญทรงนี้ยังไม่มีชื่อเรียกแต่อย่างใดแต่เมื่อผู้คนนำไปบูชาแล้วต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าจึงได้รับการขนานนามยกย่องให้ชื่อว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวพุทธคุณเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญเชื่อกันว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วทำมาหากินด้วยความตั้งใจก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนผู้ที่มีเหรียญนี้ไว้ล้วนแล้วแต่อุดมด้วยโชคลาภทรัพย์สินพูนทวีมีฐานะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์โดยเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้ให้ความเมตตาในการออกแบบจรดยันประดับด้านหลังเหรียญเป็นกรณีพิเศษและยังปลุกเสกเดียวให้เป็นการเฉพาะอีกด้วยทั้งนี้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการบูชาไปบูรณะเสนาสนะต่างๆของวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นวัดในถิ่นทุรกันดารและขัดสนเป็นอย่างมากนอกจากเหรียญรุ่นนี้จะปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ศิลาแล้วยังได้รับการปลุกเสกรวมกว่า6วาระโดยพระเกจิคณาจารย์อีกกว่า20รูปอาทิหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมและวาระสุดท้ายพิธีเสาห้าส่งท้ายปีมังกรเมื่อวันที่7กันยายนซึ่งลายยันพระคาถาที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเลือกมาใช้ประทับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้คือยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ซึ่งเป็นทรงน้ำเต้าโดยหลวงปู่บอกว่าส่งน้ำเต้าดูดทรัพย์ดูดโชคลาภดูดเงินทองใครมีไว้บูชาจะได้เป็นเจ้าสัวสมชื่อรวยเหนือดวงรวยเหนือใครมีชัยเหนือทุกคนและคำว่ารวยเหนือดวงนามมงคลจากหลวงปู่ศิลาคือรวยกว่าที่โชคชะตากำหนดใครเกิดมายากจนก็ขอให้ร่ำรวยนี่คือวาจาสิทธิ์จากพระอริยะเหนือโลกหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สนใจบูชาเหรียญเจ้าสัวรวยเหนือดวงได้ที่ Line @s8889 หรือคงกระพันสโตร์
อย่างผมอยู่ปสเนี่ยผมก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ย
อืม
นายก็ เป็นตัวล่อซื้อส่วนใหญ่ ลงล่อซื้อก็จะลงกับไอ้ดาบทัดเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเป็นในดาบ
ครับ
ด้วยกันเนี่ยก็ลงกันสองคนเงี้ยไอ้ทัดเป็นคนขับรถ ผม เป็นคนเจรจาส่วนใหญ่จะเจรจาเป็นพ่อเลี้ยงสมัยก่อนเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคในการเจรจา
อืม
นู่นนี่ต้องเป็นการพูด
ครับ ปลอมตัว
ปลอมตัวเข้าไปแล้วไปคุย
ล่อซื้อ
เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยากมากนะ
เสี่ยงอันตราย
แล้วมันก็เสี่ยงถ้ามันรู้ไปเจอแบบพวกแสบๆมันลุกขึ้นยิงเลยนะ
เอาแน่นอน
แน่นอน
ผมรู้พี่เป็นตำรวจผมก็ซัดก่อน
ตำรวจเหรอ หวดเลย
อืม
เรื่องอะไรจะต้องไปยอมเสียมันหวดเราเลย
ถูกต้อง
ตำรวจทางเหนือทางแม่สงแม่สาย บาดเจ็บเสียชีวิตก็เยอะแบบเนี้ยพอรู้ตัวมันฆ่าเลย
ครับ
แล้วก็เนี้ยชุดว.4เข้าทุกครั้งอ่ะผมจะให้จับผมทุกครั้งล่อซื้อนะ
ครับ
ผมก็เป็นตัวเจรจาปุ๊บมันส่งของนายเขาก็จับคือผมทุกครั้งผมต้องถูกจับด้วย ผมจะถูกจับพร้อมมันตลอด
แล้วเพราะอะไรทุกครั้งพี่โชคถึงต้องถูกจับด้วยแล้วก็เป็นข่าวเหมือนถูกจับ
คืออย่างนี้เราโดนจับเนี่ย มันจะเนียนสายเราจะไม่เดือดร้อนจะมีเวลาไม่ให้สายเดือดร้อนตั้งนานกว่าจะขึ้นศาล ถ้าเกิดผมแสดงตัวจับเลยนะเป็นบางเคสนะ ถ้าแสดงตัวจับเลยเนี่ยสายตาย สายเดือดร้อนเลยนะ
เพราะเขาก็จะไปบอกลูกน้องบอ้กเพื่อนมาบอก
โอ ยบอกเฮ้ย นี่เป็นสายไอ้นั่นเป็นสาย
ล่อมันเลย
ล่อมันเลยเราต้องให้สายเราอยู่รอดก่อน
คือไอ้คนร้ายที่พี่โชคมาล่อซื้อเขาจะได้เข้าใจว่าซวยด้วยถูกจับด้วย
น่าแหละผมจะโดนจับแทบทุกคดีเลยดีกว่า
พี่แล้วงี้เวลาโดนจับด้วยเจ้าหน้าที่บางทีก็ต้องแสดงแบบเฮ้ยตบตบ
โอ้โดน
โดนไหม
เหยียบคอเหยียบหลังใส่กุญแจมือเลยในห้างเลยอายคนก็มองแต่ว่าเราก็ก้มหน้า
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องเบาๆเบา
ไม่ เอาเลยเต็มเหนียว
จริงเหรอ
จริง
ต้องแสดงอย่างนี้
โดนหนังสือพิมพ์ถ่ายอะ ปืนจ่อหัวเงี้ย อยู่ท่าเนี้ย ปืนจ่อเงี้ยโอ้โหจับผมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมเนี่ยต้องเล่นละครนิดนึงใส่ล็อกแขนเข้าไปปุ๊บ ไอ้นี่มีหมายจับคดีฆ่า ผมอะมีหมายจับเดี๋ยวต้องส่งไปที่หน่วยอื่นไปท้องที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะหลอกสายหลอกไอ้
อำพรางแล้วก็จะไปเจอกันอีกที
อำพราง ขึ้นศาล
บนศาล
แต่พอวันไปขึ้นศาลผ่านเวลาไปเป็นปีแล้วเอ้า
แต่งเครื่องแบบขึ้นศาลเลย ตกใจเลย
เฮียตี
ยังปฏิเสธอยู่เอ้ยโอ้โหเป็นตำรวจก็ไม่บอก <laughs> จะไปบอกนี่บอกก็จับไม่ได้
เฮียตีเราเป็นเพื่อนกันนะเนี่ยไปกินเหล้ากันตั้งไม่รู้กี่รอบ
<laughs> ช่วยไม่ได้
เฮี ยทำไมทำผมงี้
หน้าที่
ใช่ไหม
มันเป็นหน้าที่คือมันมีเคสนี่นะไปล่อซื้อแล้วจับที่ทูปเตมี
ครับ
คราวนี้นักข่าวสมัยก่อนเนี่ยก็รู้จักกันเนี่ย
ครับ
มันก็ถ่ายรูปโอ้โหลงหนังสือพิมพ์หลาเลยตายแล้ว พรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะอีกวันนึงเนี่ยจะต้องล่อซื้ออีก
อ้าว
100,000 เม็ด
อืม
สมัยนั้นนะ
ฮะ
ทำไงบอกโหเนี่ยไปลงหน้าหนึ่งเลยตายแล้ว
อืม
กำลังถูกจับเลยผมอะหน้าใสเลยถูกจับ
อ๋อแต่เล่น
ผมเป็นนักค้าไงถูกจับ
เป็น นักค้าถูกจับ
ต้องโดนจับด้วยไงวันนั้นน่ะโดนจับด้วย
เออเอออืม เอาแต่ยังดีว่าในข่าวนะเป็นนักค้านะ
คือ แต่รอดมาได้ไงวันรุ่งขึ้น
เออ
มาซื้อตรงนี้ได้ไง
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
แล้วพี่โชคครับอย่างผมดูหนังดูละครนะเจ้าหน้าที่อ่ะพูดกันตรงๆนะในหนังในละครเจ้าหน้าที่สีเทาอ่ะเขาก็เป็นคนไม่ดีซะเองอ่ะพูดง่ายๆเลยผมคุยกับพ่อค้ายาเจ้าของโรงงานใช่ไหมบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมเดือนนี้ผมอยากมีผลงานว่ะเอาแบบไม่ต้องคุณภาพดีนะเอาคุณภาพต่ำๆเลยส่งมาให้ผมล้านเม็ดเดี๋ยวเข้ามาตรงไหนเดี๋ยวผมไป จับเอาแบบสักทีนึงเอาผลงานแต่เวลาขนของจริงๆคุณภาพดีๆปล่อย ก็คือพูดง่ายๆว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีทำตัวไม่ดีสีเทาก็รับตังค์กันอะไรเงี้ยมันมีจริงไหมพี่หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องในหนัง
อ๋อแบบนี้มันส่วนหนึ่งมันมีอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่สีเทาเยอะ
เพราะอาจจะพูดกันตรงๆเลยนะกว่าจะผ่านลงมานะไม่รู้กี่ด่านนะ
โอ้โห
ไอ้ไม่รู้กี่ล้านเม็ดเนี่ยมาได้ไง
ปีหนึ่งตั้งงบประมาณด่านสกัดกั้นเนี่ย เอางี้ว่ากี่ด่านจากแม่สาย จากอีสาน
ครับ
อันนั้นก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคเขาแหละแต่ว่าผมไม่อยากพูดแต่จริงๆมันรู้หมดอะ
ครับ ครับ
โธ่ทำงานอย่างนี้ แค่หลับตาก็เห็นภาพแต่ผมไม่อยากพูดนะเพราะว่ามัน
เอางี้ผม เข้าใจพี่โชคเลย ถามเรื่องนี้แล้วพี่โชคก็
เดี๋ยวองค์กรมันจะเสียหาย
ก็อาจจะอึดอัดไม่สบายใจเปล่าๆอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าที่เราเห็นในหนังในละครที่เขาเอามาทำบททำอะไรกันเนี่ยมันก็บางครั้งมันก็มีมูลมาจากเรื่องจริงบ้าง
ใช่
ใช่ไหมพี่
แต่ถ้าเป็นตำรวจ กระทำความผิดจริงๆเอามาล่อซื้อกันผมเจอผมจับอยู่แล้ว
แล้วพี่โชคครับสมมุติเจ้าที่คนนั้นเนี่ยอ้างอ่ะเฮ้ยผมทำงานเหมือนกันสมมุติว่าผมกระทำความผิดนะเจตนาเนี่ยกระทำความผิดผมเอามาพี่โชคมาถึงจะมาจับผมผมบอกเฮ้ยผมตำรวจเหมือนกันผมกำลังสืบกำลัง
ผมขยายผล ผมล่อซื้อผมมีเอกสารผมมีการลงประจำวัน
ครับ
คุณเอาของมาส่งเนี่ยคุณถูกจับแน่นอน 1,000,000%
เฮ้ยผมมาปลอมตัวมาเหมือนกันผมจะมาจับเหมือนกัน
จับใครก็ผมไงผมเป็นพ่อเลี้ยงไง
ผมขน <laughs>
ก็ผมล่อซื้อคุณไง
เออไม่ก็ผมจะล่อนายใหญ่อีกทีผมกำลังทำงานผมปลอมตัวเข้าไปหาไอ้โรงงานนี้เพื่อให้เขาไว้ใจไงผมก็ต้องมาส่งก่อน
แต่
ผมอ้างงี้ได้ไหม
ไม่ได้หรอกถ้าคุณจะอ้างอย่างเงี้ยอย่างน้อยคุณต้องมีระดับใหญ่เลยแล้วจะต้องมีเอกสารมาด้วยเอกสารอ้างอิงมาเลยว่าเนี่ยได้ทำการแล้วมันมีนะในอดีตอะ
ครับ
ในอดีตเนี่ย มันมีตำรวจเหมือนเขาจะยังไงมาเราไม่รู้นะผมไม่อยากพูด
ครับ
เขามาเสร็จแล้วเขาจะมาส่ง แล้วโดนตำรวจอีกชุดหนึ่งจับ
ครับ
เขาอ้างว่าเขามากับสายเนี่ยเพื่อจะส่งยาแล้วจับ
ครับ
มันไม่ได้นะแบบเนี้ย
ครับ
เอายามาแล้วมากับสายแล้วเพื่อจะส่งยาแล้วจับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าไม่โดนจับมึงก็ต้องส่งใช่ป่ะ
อืม
ส่งไปจริงๆไงมันก็อย่างนั้นน่ะเยอะแยะ แต่ว่าผมว่า
เอาละแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทำผิดจริงๆพี่โชคก็ไว้ไม่ได้ช่วยไม่ได้
โอ้ย ทำผิดนี่เรื่องยาเสพติดนี่คุยกันไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าเราลงมาล่อซื้อแล้วเนี่ยหรือเราจับแล้วเนี่ยอย่าหวังว่าจะหลุดเลย
ครับ
ก็เนี่ยขึ้นไปล่อซื้อจับตำรวจที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ที่นายคมกิจให้ผมไป
อันนั้นเป็นอีกงานหนึ่ง
เป็นเคสล่อซื้อเลย
เคสล่อซื้อของนายคมกิจ นะฮะ
นายก็ สายนายอะป้า
ครับคุณป้าที่รามอินทรานี่นะ
ใช่ ป้าเขาก็โทรมาแจ้งนายว่ามันมีตำรวจ ชื่อเสกสรรเนี่ย
ครับ
มาหาป้าแล้วหาคนซื้อของ
ครับ
ป้าก็เลยแจ้งนายนายก็บอก ให้ผมเข้าไปคุยกับป้าสิ
ครับ
ผมก็ไปคุยไปถึงปุ๊บป้าก็บอกว่าไอ้เนี่ยมันมีของเยอะ มีทั้งยาบ้ามีทั้งไอ้ เฮ สมัยนั้นยังไอ้ยังไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
ไอ้เนี่ยชุดเหนือยังเอาไม่ได้เลย
ครับ
ถ้ามันไม่เจ๋งจริงไงมันอยู่ไม่ได้หรอก
ทำไมยากอ่ะ
โอ้ยมันฉลาดมัน พวกนี้ฉลาด
เป็นว่างั้นเถอะเก่ง
มันเป็น มันรู้ทางหนีที่ไล่มันดี
เพราะเขาเป็นตำรวจนะ
แล้วมันรู้นะไอ้การสะกดรอยติดตามอะไรมันรู้หมดอ่ะ
เพราะเขาเป็นตำรวจเนี่ย
โอ้ยตำรวจ เสร็จแล้วก็ผมบอกงั้นขอคุยหน่อยแล้วกัน มันก็ลงมาเลย มาคุยกันที่บ้าน
ครับ
ก็จับไม้จับมือผมคุยกัน มันบอกว่าของเนี่ยถ้าจะเอาต้องขึ้นไปเอาที่ข้างบนนะเชียงใหม่
ครับ
ผมบอกได้ ยุคนั้นเนี่ยในตอนที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่มีการเหมือน เฮ้ยจับเลยไอ้นี่มาคุยเรื่องยาเสพติดจับเลยเดี๋ยวขยายเอาผมไม่ทำต่างคนต่างมีไหวพริบสู้กันอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
เรามันแพ้เราจับ
เอาแต่พูดตรงๆนะแสดงว่าพี่โชคก็ต้องเนียนมากนะเพราะว่านี่เขาก็ตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาเห็นทรงพี่เนี่ยตอนนั้นเป็นใครเฮียตี
เฮียตี เนี่ยดูในนี้ก็มี
เฮียตีก็ต้องจีนๆหน่อย
อยากฟังไหมล่ะ
เอาไหนลองดูให้พี่ เฮียของอยู่ไหนเนี่ย
ราคาของเรืออ้วต้องรู้เกกก่อนว่าเกกมันดีหรือไม่ดี
โอ้โหนี่
ถ้าเกกไม่ดีอ้วไม่เอา
เอาของผมเกียรติดีอยู่แล้วเฮียเงินมาอยู่ตรงไหนเฮียเงินพร้อมหรือเปล่า
ว่าเรื่องเงินไม่มีปัญหาทุกอย่างหรือมีตัวอย่างหรือเปล่าถ้า มีตัวอย่างหรือเอามาให้อัวรู้หรือเปล่า
มีอยู่แล้วเฮ้ยไปหยิบของมาดิ
นี่คือเทคนิคในการเจรจา
โอ้โหนี่เนียนเหมือนนักแสดงเลยนะคนเป็นตำรวจเนี่ยมันเห็นเฮ้ย
ผมเดินขาเป๋ๆ เทคนิคมันมีหลายหลายเรื่องผมว่า
จริงเหรอพี่โชคมันต้องปลอมกันขนาดนั้นเลยเหรอ
แหม
เซเป๋เป๋พูดจา
ถามได้เลยถามตำรวจที่ทำงานกับผมได้เลยเวลาผมนะถ้าผมดูไอ้นี่มัน ขี้ระแวงมันจะมอง คนเราเวลามันระแวงว่าผมจะเป็นเจ้าหน้าที่ว่ามันจะดูขา
ทำไม
มันจะก้มมองขาเราว่าเราเดินยังไงซ้ายออกก่อนไหมอะไรก่อนไหมซ้ายขวาซ้ายอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารซ้ายขวาซ้าย
มันฝึกอ่ะมันเคยชินไง มันจะมองเงี้ยมองเราเดินทีผมว่าเดินขาเป๋แม่งเลย
พี่แกล้งเป๋
ก็เนี่ยล่าสุดเนี่ยตอนเกษียณแล้วเนี่ยผมไม่ได้โกหกหรอกเดี๋ยวจะให้ดู
เอาไหนๆดูดิ นี่ท่านผู้ชมในความสามารถของ นักสืบนะสายลับ
คือ
นะ เสี่ยงชีวิต
บางทีต้องใส่แว่นน่ะผมต้องเปลี่ยนมีอยู่เคสเนี่ย
แล้วผมทำไง
ตอนนั้นผมยาวเนี่ย ดูรูปไอ้พวกที่
เฮียตี
เนี่ยดูลักษณะผมเนี่ย จะไว้บางทีหวีอย่างเงี้ย หวีอย่างเงี้ย
เป๋มั่งอะไรมั่ง
แล้วแต่เลย ในการนี่เปลี่ยนตลอด ก็ตกลงราคาซื้อขายกันเรียบร้อยหมด อันนี้มันต้องใช้เงินล่อซื้อ
ครับ
เราก็ เตรียมเงิน เบิกจากปปส.
ครับ
ขึ้นไปที่เชียงใหม่ มีผมกับไอ้ทัศน์อ่ะขึ้นไป
ครับ
แล้วก็มีทีมงานของหน่วยผมก็ทีมงานของหน่วยขึ้นไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ขึ้นไปแล้วก็ไปประสานกับชุดของรองโด่ง
ครับ
ก็ไปประสานพอบอกชื่อรองโด่งบอกว่าเนี่ยเป็นตำรวจชื่อเสกสรรแกบอกอ๋อไอ้นี่เองเหรอ ทางนี้เขาล่อซื้อกัน นานแล้วเนี่ยเอาไม่ได้สักทีแกก็บอกโอ้โหตัวดีเลยไอ้ตำรวจเนี่ยตัวจี๊ดเลย
ตัวจี๊ด โอ้นี่ระดับทางนู้นรองโด่งเขาพยายามล่อซื้อหลายรอบแล้ว
เขา ตามไอ้นี่อยู่เลย
ทีมนู้นเขาเหรอ
แกเรียกไอ้สามห่วงหรือยังไงสักอย่างเนี่ยแหละ ผมบอก อ้าวอย่างนั้นก็เสร็จผมเลยงานเนี่ย
ครับ
แกก็บอกดีละดีละตอนแรกลองโด่งบอกว่าจะให้ไปที่แถวแถวสนามกีฬาไอ้หนองหอยเขาเรียกหนองหอยมั้งตรงสนามกีฬา
ครับ ครับ700 ปี
800-700 ปี
บริเวณนั้น
อันนี้มันไม่ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่ยอมไปมันบอกว่าเดี๋ยวส่งที่โรงแรมเลย
อันน่ะ
ก็ตกลงกันปุ๊บก็นัดกันที่โรงแรม พอไปถึง ผมก็ไปนั่งรอที่ coffee shop
ครับ
คือเวลาผมไปเนี่ยผมจะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆโค้งๆพกปืนข้างในได้
ครับ
มันก็มาเลย
มาเอง
มาเองเลย
ครับ
ตอนเช้ามันก็ลงมาจากห้องปุ๊บอ้าวนอน ผมบอกอ้าวมาพักตั้งเมื่อไหร่เนี่ยบอกอ๋อมาตั้งเมื่อคืนแล้วผมรู้แล้วไอ้ห่าของอยู่ข้างบนแน่เลย
ครับ
แต่ไม่รู้ห้องไหน
เข้าก่อน
โอ้ยพรุ่งนี้มาเข้าตอนดึกเลย มาถึงของเข้าแล้วเข้าตอนดึก เราไม่รู้มาสองคน
ครับ
น้องชายมันคนหนึ่ง <coughs> มันก็มานั่งคุยเงี้ย ใน coffee shop มันเล็กๆของโรงแรมอ่ะ
ครับ ฮะ
พอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันลงมาคนเดียวนะมันบอกว่า ขอดูเงินก่อนผมบอกเงินโอเคผมก็ไปเอาเงินมาให้ทัดถือไว้
กระเป๋า
เปิดเถอะ
เจมส์บอนด์เหรอ
ไม่กระเป๋าผ้าธรรมดา
แหมนึกว่าในหนัง
ไม่ อันนี้มันรู้เว้ย
<laughs> เป๋าผ้าธรรมดา
รูดซิปปุ๊บเปิดให้มันดู
ฮะ
พร้อมจ่ายอยู่แล้ว
ฮะ
ปิด ชุดรองโด่งแกก็มาวอสี่แล้ว
ครับ
รอแล้วก็ชุดเราก็รอ
ครับ
อันนี้
โอ้โห
ป้าก็นั่งอยู่ด้วย บอกอ๋อป้า
เอาไปด้วย
ไปด้วยขึ้น
ขอสงวนชื่อนะไม่พูดนะ
โทษป้า
คุณป้าไปด้วยคุณป้ารามอินทราไปด้วยโอ้โหนี่ตั้งใจทำงานมากนะไปถึงนู่น
เสร็จแล้ ว
ฮะ
ผมก็บอก แม่ผมเรียกแกแม่
ครับ
แม่แม่ออกไปห้องน้ำก่อนก็ได้ ไปอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวผม นั่งคุยกันกับเสกสรรก่อน
ฮะ
จ้าจ้าแกก็ออกไป ไปนั่งรอข้างนอก ถ้าเอาสายผู้หญิงมีอายุหรือเป็นผู้หญิงผมจะบอกว่าให้ออกให้ไปไกลๆบอกให้มันไปยืนแอบดูคอยสังเกตการพวกเราเวลาเราทำงานกันดีกว่าเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยผู้หญิงมันได้
ครับ
ปลอดภัย
คือเขาจะได้ปลอดภัย
คือเราต้องกันเราเกิดมีการต่อสู้กันเขาจะได้ปลอดภัย
อืมเข้าใจละ
นี่ไง
ฮะ
อันนี้ ระหว่างนั่งคุยกันมันบอกว่าของอยู่ข้างบนมันเดินไปขอปากกามาจดเบอร์ห้องคือมันไม่บอกแต่มันเขียนไว้
ครับ ฮะ ฮะ
ในมือเขียนใส่มือ
ครับ
จังหวะที่มันยกเขียนเนี่ยเราเหลือบโอ้โหผมบอกทัด เห็นอะไรวะผมก็สิบมันนะ
ครับ
พกปืนเนี่ยใส่ พกข้างแล้วก็ใส่เสื้อคลุม
ครับ
พก11เลยนะ เสียบนี่เลย
ครับ
บอกว่า เฮ้ยยังไงมึงยิงลอดใต้โต๊ะเลยนะ
ฮะ
แล้วมันบอกนี่ห้องมัน ผมบอกงั้นเดี๋ยวขอขึ้นไปดูกันได้ปะ
ฮะ
ผมก็เลย ทัดนั่งอยู่นี่นะ แต่ผมบอกทัดว่าปืนขึ้นลำมาพร้อมยิงเลยนะ
ฮะ
ทัดมันรู้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปปุ๊บเปิดห้องปุ๊บเฮ้ยของอยู่ไหนวะหาตั้งนาน
อ้าว
เปิดตู้ไม่มีโอ้ยยังใส่อยู่ใต้นี้แน่เลยงัดใต้เตียงอ่ะ ดึงที่นอนขึ้น อ้าวอยู่นี่
ฮะ
ผมก็โทรแจ้งลองลงเรียบร้อย
ครับ
ลองชุดลองลงเข้าฟบกับชุดพวกเรา จับนี่ไม่ทันสู้ไงไม่ทันชัก
อืม
เราเข้าไอ้ทัดมันอยู่ติดตัวท่านประกบเลย แล้วก็เสร็จแล้วมาที่เคาน์เตอร์มาเปิด2ห้อง
เรียบร้อย อ้าว
เปิด2ห้องเลย
ฮะ
แต่มันยังไม่บอกห้องนี้ที่มันยังไม่บอกเพราะกลัวว่าเราจะรู้ว่ามันมากันหลายคนไงของมันจะเอาไว้2ห้อง
ครับ
ของอีกล็อตนึงมันซ่อนอยู่
ฮะ
อีกห้องหนึ่งมันจะให้เราไปทีเดียวเหรอพอได้เงินแล้วมันถึงจะ
ครับ ส่วนหนึ่ง
สมมติเราไปเจอไอ้ก้อนเนี้ย100,000เนี่ย มันก็จะให้กุญแจเรา อีกห้องหนึ่งเพื่อไปเอาของอีก
อืม
เข้าไป ผมก็ให้มันไปเคาะเปิดไปจับน้องมันได้
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งแล้วได้ของอีกในห้องนั้นอีก
อืม จำนวนหนึ่ง
คือหลักแสนน่ะ
ครับ
ผมจับอันนี้หลายแสนอยู่
แสนเม็ด
<laughs> เป็นแสนเม็ดสมัยนั้นน่ะ
ฮะโอ้โหถือว่าใหญ่มากนะ
โอ้โหมันบอกโอ้ไม่น่าทำเลย
อันนี้
มันบอกผมว่าไม่น่าทำมันเลยผมบอกเอ้ยหน้าที่
หมายถึงว่าตำรวจคนนั้นนะเสก
ไอ้เสกสรรเนี่ย
ฮะ
บอกโอ้ไม่น่าทำผมเลยแล้วมันก็แบบคือคล้ายๆเหมือนเจ็บใจอ่ะ <laughs> เสียรู้แล้ว
เอ้าไม่ทำได้ไงหน้าที่แล้วพี่ดีกว่าเป็นตำรวจพี่ทำได้ไง
มึงผมเมื่อบอกอ่ะมึงทำผิด
เออ เออ
นะมึงเป็นตำรวจ ทำผิดกฎหมายนะ
อืม
ดีนะมึงโดนชุดเหนือถ้าโดนชุดเหนือมึงตายไปแล้ว เขาหัวตายแล้ว <laughs> เขาไม่เอาไว้หรอกถ้าแล้วพ
หมายถึงชุดลองโดกเหรอ
กปืนสู้อย่างนี้
อืม
แต่การปราบยาเสพติดเนี่ยนะเอาความเห็นของผมนะต้องปราบเจ้าหน้าที่ก่อน
อืม
ไอ้สีเทาเนี่ยโหเยอะมาก คำว่าเจ้าหน้าที่นี่ไม่ใช่จะ
ไม่ใช่เอาตำรวจอย่างเดียวนะ
หน่วยงาน มันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องปราบปรามต่างๆเนี่ยต้องปราบพวกเจ้าหน้าที่พวกนี้ซะก่อน
ครับ อืมผมว่าปราบก็ยากนะต้องสร้างจิตสำนึกไหม
เพราะว่า มันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยมันต้องปราบข้าราชการชั่วแล้วก่อน
ครับ
พวกสีเทาอ่ะ
เอาละทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กร
นั่นแหละ
มันก็จะต้องมีแกะดำอยู่บ้างมันก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละไอ้จำนวนน้อยเนี่ยที่มันทำให้ภาพลักษณ์ของหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆเสียเนี่ยฝากไปถึงผู้บังคับบัญชานะกำจัดออกไปจากหน่วยงานของเรา
นั่นแหละ ใช่ ก็อยากจะให้ไอ้พวกเทาดำอ่ะ
ครับ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ให้รู้สึกสำนึกว่าตัวเองเป็นข้าราชการ
ครับ
นะกินเงินเดือนหลวงกินเงินเดือนภาษีประชาชนน่ะ
ครับ
ขอให้ทำแบบอยู่ในกรอบที่ดีเขามีเยอะแยะไปตำรวจไม่ดูตำรวจดีๆเขามีเยอะแยะไป
อืม
ก็ทำให้มันดีเดี๋ยวเกษียณไม่สวย
ครับ
มันจะไม่ได้กินไอ้เงินบำนาญนะ
สุดท้ายเอาละมาถึงในเคสนี้ก็จับเรียกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็จับตำรวจ
สีเทา
สีเทาไป
ที่เรียกว่าตามจับยากเนี่ยนะสุดท้ายมาจนมุมก็ที่เขารอดที่ผ่านมาผมว่าก็เพราะเขาเป็นตำรวจนี่แหละ
ใช่
เขาก็อาจจะมีรู้วิธีช่องทางหลบลี้หนีอะไรเขา
ก็มีช่องทางเขาแล้วก็เป็นดังในภาคเหนือ
ไม่รู้ป่านนี้ยังอยู่
ผมว่ามันเป็นตำรวจมันโดนสามเด้งไง
พิเศษนะน่าจะนานเลย
มันพิเศษไงมันเป็นเจ้าหน้าที่มาทำความผิด มันก็โดนเยอะหน่อย แต่อาจจะออกไปแล้วออกไปก็ตอนนี้ประมาณ80มั้ง
ก็คงไม่ไหวแล้ว
อายุ 80 ผมเมื่อ69เข้าไปแล้วแล้วมันจะไม่
เอาละก็ถือเป็นอีกหนึ่งคดีสำคัญที่พี่โชคเข้าไปเสี่ยง
นี่ก็คือตอนอยู่ตำรวจบชปสเนี่ย
ตอนอยู่กับนาย
ตอนอยู่กับนายนะนี่นะขนาดตั้งใจทำงานอย่างเงี้ย ยังถูกย้ายเลย
หมายถึงว่าโดนย้ายเหรอเอาแล้วนายคมกิจ
<laughs> ย้ายแล้ว นายเกษียณพอดี
เอานายเกษียณไม่มีใครดูแลแล้ว
นายเกษียณ ก็ไม่มีใครแล้วผมถูกย้ายเนี่ยอาจจะมีสาเหตุลิ้นกับฟันน่ะบางทีทะเลาะกับนายบางคนอย่างเงี้ย
เอาก็อย่างนี้ละกันก็เราก็ไม่อยากจะพูดนะฮะเดี๋ยวมันก็จะเสียภาพลักษณ์องค์กรผมเข้าใจคือพี่โชคเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่มากระทบกับเพื่อนร่วมอาชีพหรือว่า
ก็มีบ้าง ผมไม่พูดหรอกเพราะว่า หน่วยงานเนี่ย
หน่วยงานเนี่ยก็ไม่อยากเล่าเอาเป็นว่าพอหลังจากที่นายคมกิจเกษียณก็เจอเรียกว่า
ผมจะไม่พูดหรอก
การเมืองหรือว่าเจอปัญหานิดหน่อย
ก็มีบ้างละ
ก็ต้องย้ายไปแล้วไปอยู่ไหนพี่
อยู่อ่างทองอยู่อำเภอ โรงพักชัยโย เนี่ยเราก็ยังช่างมันเถอะ
เดี๋ยวมันจะกระทบอะไรแต่อะไรแต่ว่าผมเข้าใจแล้วว่าเนี่ยบางทีนะการทำงานเนี่ยตำรวจน้ำดีเนี่ยบางทีก็มีท้อเหมือนกันนะเจออย่างนี้นะ
ถามว่าท้อไหม เราก็มาคิดอ่ะเฮ้ยช่างมันเถอะเราเป็นตำรวจ
ครับ
เราไม่ได้กินเงินของไอ้นายคนไหนสักคนหนึ่ง
ครับ
เรากินเงินจากภาษีประชาชนเรากินเงินเดือนที่ของหลวงเขามอบให้
นี่สุดยอดนะพี่
อยู่ตรงไหนก็ได้
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ